อ่าสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับ พิลึกแล้วครับ ฝนตกฝนเมืองไทยปีนี้พิลึกแล้ว บ่ให้ทางภาคเหนือทางใดเขาน้ำท่วมเป็นไปบ่ได้แล้วครับขนาดภาคอีสานก็ ตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืนครับ ตกได้ตกดี บ่เซาอยู่ก็แต่เมื่อวานนี่ แห้งกว่าเก่าอีกนะครับ บ่ให้น้ำท่วมบ้านเมืองเขาอยู่ทางภาคเหนือก็บ่ได้แล้วภาคอีสานก็พิลึกแล้วพุ่นนะ ตกอยู่เบิดคืนกับเมื่อคืนนี่ก็ได้ ตกได้ตกดี ตกก็ตกคักโพดพี่น้องเอ้ยนะ ตกจน หาเงินหาทองบ่ได้กรีดยงกรีดยางก็บ่ได้นะเปียกเบิดต้นยาง พี่น้องเอ้ยผม มันสิตกอีกเทิงส่ำใดนี่ สิแม่นสิบ่เบิดมื้อซะบ่นี่ มันก็ ตกคักอีหลีเด้อครับ เมื่อคืนนี่ก็เบิดคืน มื้อนี้ก็ คือสิเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ก็ได้ฝนนี่ผลึกแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับที่เจอปัญหา อุทกภัยน้ำท่วม ปีนี้ครับ ขนาดอยู่มุกดาหารยังบ่ท่วมก็ยังเดือดร้อนปานนี้ แต่เชิญว่าสิ ท่วมคือเชียงใหม่เชียงราย บ้านเรือนเรือนซานรถลามาสร้าง ไหลไปตามน้ำตาม คลอง เป็นใจตนเขา ขนาดอยู่มุกดาหาร ตกส่ำนี้ก็ยังบ่แห้งแล้ว ถ้าไปเจอวิกฤตแบบเขาแล้วโอ้แห้งสิเต็ก อ้าวเป็นกำลังใจ ให้คนไทยนำกันครับ สู้ต่อไป อาจจะดีขึ้น ทางรัฐบาลทาง ชุมชนชาวบ้าน ต่างกันระดมทุนระดมปัจจัย ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะนำไปซ่อยทางภาคเหนือทางเชียงใหม่เชียงราย ซ่อยกันคนละไม้คนละมือครับ คนไทยนำกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันซ่อยกันต่อไป ดูแลกันยามเจ็บยามไข้ ยามป่วย มันก็ตกคักอีหลีเด้อครับ ตกก็ตกโพด ก็แต่เมื่อวานพู้นแหล้วครับเบิดคืนอีกยังบ่เซาอยู่นี่ โพดกระดกกระดอ อ่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับสู้ๆครับผม อ่าครับพี่น้องหลังจากที่ ฝนตก ฝนตกหนักตกแห้งครับ ตูบยักษ์ของคน ที่เขาปลูกผักครับท่วมแล้วครับหลังคาเกือบมิดแล้วครับบ้านนี้ จากที่ จากที่แต่ก่อน ยังบ่ได้ท่วมครับยังเห็นเป็น ท่วมแต่ข้างล่าง ขึ้นมาวางเสาบัดนี้เหลือหลังคานิดเดียวครับบัดนี้ครับ น้ำขึ้นแห้งอะไรครับน้ำโขงทะลักขึ้นแห้งอะไร เพราะทางเหนือก็ปล่อยลงมา มันก็เลยล้นใส่กันครับเพราะฝนตกหนักฝนน้ำไหลโอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ตามริมฝั่งโขงครับ กับพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมครับโอ้ยคนนี้ครับน้ำ หลายอะไรครับปีนี้ ท่วมหนักอะไรครับปีนี้ครับมันเป็นแปลงผักครับโอ้ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ขึ้นเมื่อกี้นี้ ครับบริเวณแถวนะเป็นแปลงผักครับ แปลงผักของชาวบ้านครับเขาเห็ด ปลูกผักปลูกอย่างส่งตะลงตลาด นี่ท่วมมิดเลยครับบ้านนี้ครับ มิดเลย จากยามไหนได้ครับสิลดบาทนี่ นะ เบิกโน่ครับหลังคา เหลือนิดเดียว ท่วมคักอะไรน้ำโขงก็ไหลแห้งขนาดครับผมนะ น้ำโขงไหลแห้งขนาดครับผมเออ เอาเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่ถูกน้ำท่วมครับ ขึ้นแห้งอะไรครับน้ำโขงปีนี้ครับ อันนี้ดอนนี่ก็สิท่วมแล้วครับเนี่ย น้ำไหลหลาหากันแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งคอไก่เนาะเป็นอะไรครับคอไก่ นี่ครับคอไก่บาดนี้ ต้นกล้วยก็ท่วมเลยครับบาดนี้ ต้นกล้วยก็ท่วมมิดเลยครับบาดเห็นแต่ ใบสองสามใบนึงครับสองสามก้านนึง นี่ครับโอ้ยท่วมคักอะลีครับ แต่ก่อนท่วมแค่พื้น ท่วมแค่พื้นสูงประมาณหัวเข่า เขาก็ขนย้ายเอาไก่ออกบัดนี้ ขึ้นสิจุหลังคาแล้วครับบัดนี้ ท่วมแห้งอะไรครับน้ำไหลหลายอะไรนะ โอ้เออ เอาเป็นกำลังใจให้ครับผม สู้ๆทุกผู้ทุกคน